คลิปนี้วันพาเยี่ยมชมที่ดินสำหรับบ้านสวนที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ
วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นที่ดินไซส์ขนาด หก ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ และที่ดินผืนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นนะคะ
บ้านหลังนี้มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เป็นบ้านที่ออกแบบเรียบง่าย น่าอยู่มากๆเลยค่ะ สาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปาพร้อมนะคะ สามารถพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ใครมาเห็นต้องตกหลุมรักแน่นอน
ที่ดินผืนนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินไซส์ประมาณ หก ไร่กว่าๆนะคะ ที่มีโมเมนต์อยากมีบ้านสวนยามเกษียณ
เหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านสวน หรือมีบ้านสวนหลังเกษียณ เพื่อใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะ ในสวนก็มีมังคุดที่ให้ผลผลิตแล้วประมาณสิบกว่าต้นค่ะ เงาะประมาณ สามสี่ ต้น ทุเรียนประมาณ สองสาม ต้น และลำไยหนึ่งต้นค่ะจริงๆเจ้าของเตรียมพูนดินสำหรับปลูกทุเรียนไว้ประมาณสองร้อยหลุมนะคะ เตรียมแล้วแต่ยังไม่ได้ปลูก ต้องย้ายกลับกรุงเทพก่อน ก็เลยยังไม่ได้ลงต้นทุเรียนค่ะ
อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ วันมาในช่วงของเมษาเรียกว่าเป็นช่วงที่ร้อนอบอ้าว แต่ว่าบรรยากาศที่มาอยู่ตลอดวันที่นี่นะคะโหในช่วงกลางวันเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูร้อน แต่ก็สัมผัสได้ถึงกระแสลมที่พัดเข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะ อากาศดีมากๆเลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย อากาศจะเย็นสบายน่าอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ
ด้านหน้าที่ดินติดถนนคอนกรีต เดินทางสะดวกมากๆค่ะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลน ถนนเส้นจันทบุรีสระแก้ว เข้ามาในซอยเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ และที่ดินยังใกล้กับตลาดสดทับไทร ปั๊มน้ำมัน ที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อน วัดทับไทร เรียกได้ว่าอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวค่ะ อากาศที่นี่เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงฤดูหนาวก็จะมีหมอก อากาศเย็นสบายบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ได้ฟีลลิ่งเหมือนไปเที่ยวเชียงใหม่ ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่เลยนะคะ กับที่นี่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะ ก็ได้ฟีลเหมือนเราไปอยู่จังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมาก วิวภูเขาโอบล้อม เหมาะสำหรับการเป็นบ้านสวน หรือใช้ชีวิตบ้านสวนหลังเกษียณมากๆเลยค่ะ ทางเจ้าของนะคะก็มีการขุดสระเอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ในสวนหนึ่งบ่อนะคะ ตรงบริเวณด้านข้างของบ้าน และตรงบริเวณด้านหลังแปลงที่ดิน ติดกับลำรางสาธารณะ สามารถดึงน้ำมาใช้ในการรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ และด้านหลังมีพื้นที่เพียงพอนะคะ หากต้องการขุดบ่อหรือว่าขุดสระเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินไซส์ประมาณ หก ไร่กว่าๆนะคะ ที่ดินผืนนี้อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากมีบ้านสวนสำหรับวัยเกษียณนะคะ หรืออยากมีบ้านสวนที่ทำสวนเชิงแนวเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะ หรือพืชผลอื่นๆนะคะ เพราะว่าดินที่เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ และขอบอกนะคะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่นี่อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ก็จะมีไอหมอก มีความเย็นนะคะ เหมือนทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เหมาะสำหรับการมาทำแคมปิ้งมากๆเลยนะคะ หรือจะทำเป็นลักษณะของโฮมสเตย์ก็น่าสนใจค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วมีความสนใจในที่ดินผืนนี้ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ
รายละเอียดและราคาคลิกอ่านที่ใต้คลิปค่ะ เราบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมทรัพย์ที่น่าสนใจค่ะ